ผมใหญ่กูเยอะเลย
ใหญ่เยอะครับครับตั้งแต่เด็กแล้วครับผมอยากเจอมากยักหน้าหยกอยากพิสูจน์ฝีมือมากวันนี้ครับผมจะมาพิสูจน์ว่าฝีมืออย่างผมเนี่ยจะถึงไหม
อ่านั้นมาเจอกันเลยก่อนดีกว่าเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะพามาคุยกับ สุดยอดนักมวยอีกคนหนึ่งนะครับที่คนไทยยอมรับกันเรื่องความเก่งกาจ แล้วเป็นนักมวยคนเดียวที่โอ้โหบอกได้เลยว่า หาคิวได้ยากมาก นัดกันหลายครั้งแล้วไม่มีโอกาสสักทีวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับเดี๋ยวคุยกับเขาเลยนะครับไม่ได้โม้นะครับสมรักคำสิงห์เฮ้ยมาดิ <laughs> มึงนี่โอ้ยหาคิวยากยัง
สวัสดีครับ
มึงนี่หาคิวยากมากเลยอะ
สวัสดีครับโอ้โหช่องนี้ช่องดังมากเลยนะครับ
อืม Mos Tha-lay
ช่องมอสทะเลอืมอยากมาอยากมานานแล้ว
อ่า เออไม่ตอนนี้พี่ถามนี่เนี่ยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วมึงอะ
อ่านะครับ ครับ ตอนนี้สี่สิบ สี่สิบแปดครับมกรานี้สี่สิบเก้าครับ
สี่แปด สี่เก้าอ๋อ อ๋อห่างกันสิบปี
โอ้โหเสียดายผมเกิดไม่ทัน
<laughs> มึงไม่ต้องมาคุยเลยเรื่องพวกนี้อ่ะแล้วไปไงมาไงถึงมาต่อยมวยพ่อชอบอ่ะ
โอ้ไม่เลยพ่อเป็นนักมวยเก่า
อ่าแล้วพ่อชอบด้วยป่ะ
นะครับ พ่อนักมวยเก่าเขาชอบมวยดิพี่
อ่าอยากให้ลูกต่อย
อยากลูกต่อยเออแล้วเสร็จแล้วก็มีงานที่วัด
อืม ไม่ไม่เดี๋ยวถามมึงมีพี่น้องกี่คน
สองคน
มึงใกล้รถเนี่ยนะ
ใช่สม
แล้วไม่มีลูกผู้หญิงไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มี
มีพี่น้องสองคนต่อยมวยสองคนเลย
มีสองคน ใช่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 
อ่าแล้วยังไง
อ่าพ่อมีงานที่งานบุญที่วัด
อ่า
ผมก็ไปเรียนหนังสือ เออเสร็จแล้วพ่อก็
<laughs>
เคารพธงชาติเข้าห้องพ่อก็ตามไปที่ห้องเรียนครูครับขออนุญาตพาเด็กชายสมรักไปคำสิงไปธุระหน่อยครับ
อ่า
แล้วก็ออกมาเฮ้ยเด็กก่อนใครเว้ยนิสัยเด็กอ่ะ
อ่า
เฮ้ยกูไปแล้วเฮ้ยวีระเท่เท่ไหมเท่นะ
อ่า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 พ่อไปรับ
พ่อก็พาไปที่ลานวัดเลย
พาไปเปรียบมวยอ่ะ
เปรียบมวยมาเอาไหนใครไม่มีคู่ชกเจอไอ้บ้านลูกผมหน่อยก็ผลักผมไปเลย
อ่าตอนนั้นกี่โล
เฮ้ยพ่อ
ไม่ไม่ตอนนั้นกี่โล
ตอนนั้นเขาให้ผมขึ้นตาชั่งอ่ะยี่สิบสามกิโล
อ๋อยี่สิบสามกิโล
แล้วคู่ต่อสู้ขึ้นชั่งยี่สิบห้ากิโล
อ่า
แต่ว่า ไปปุ๊บ ไหนใครไม่มีคู่ชกเดี๋ยวเจอไอ้บ้านลูกกู
อ่าอ่า
ผลักผมไปเฮ้ย
อ่า
ผมไม่เอาวะเฮ้ยขึ้นตาชั่งก่อนขึ้นชั่งก่อนนี่ไปยืนประกบอย่างเงี้ย
ไม่แล้วตอนนั้นมึงชอบไหมมวย
ร้องไห้พี่
อ๋อไม่ชอบด้วย
ไม่เอาพ่อผมไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับพอไม่เอาปุ๊บ
อ่าอ่า
ผมก็ร้องไห้ลงลงพอเดินร้องไห้ไม่เอาผมไม่เอาพ่อก็ตบเป๊ะไอ้ลูกหมาเลยใจหมาเลย
อ่า <laughs> อ่า
เออ พ่อมือมือไม่ชกด่าด่าด่าชกก็ชกประมาณนี้
อ่าอ่า
พอชกเสร็จปั๊บ พอพอตกลงชกเขาก็บอกว่าเฮ้ยมีเดิมพันไหม คู่ต่อสู้ถาม
ไม่ อันนี้คือครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ซ้อมมันยังไม่เคยซ้อม
ไม่เคย
แล้วพ่อไปท้าเดิมพันด้วย
ไม่เคย โอ้โหฟ้าส่งมาเกิดพี่
โอ้โห มึงนี่โม้อย่างเดียวไม่แสดงว่าพ่อมึงนี่ ชอบเล่นนะว่างั้น
พ่อเขาชอบดูมวยตู้
เออ
พ่อเขาชอบดูมวยตู้แล้วก็ไอ้บ้านไปไปดูมวยเสาร์อาทิตย์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวผมก็มานั่งเล่นดินเล่นอะไรดูมวยตู้เคย
อ่าแต่ไม่ได้ดูเขา
ก็นั่งดูด้วยอะไรผู้ใหญ่เขาก็ห้าสี่จับสองรองก็หวานไป
อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่า เออ
ห้าบาทสิบบาทบ้านนอกไง
อืมอืมเออ
นั่นแหละ เขาก็เลยมีเดิมพันพ่อผมบอกมีอยู่สองร้อย
อ่า
ถ้าต่ำสุดจะชกเท่าไหร่ชกพันหนึ่ง
อ่าโอ้ยพันหนึ่งสมัยนั้นก็เยอะนะ
สมัย สมัยสี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
บ้านนอกพวกต่างจังหวัดอ่ะอืมพันหนึ่งเยอะ
อ่าก็ไม่มีตังค์แล้วพ่อบอกว่าเอาอย่างนี้มีอยู่สองร้อยวางมัดจำไว้ก่อน
อ่า
แล้วอีกแปดร้อยเนี่ย
อ่า
จะจะเอามาสมทบตอนเย็นเออ
ตอนกลางคืนอ่า
เขาบอกเออโอเคนะชกก็ชกนะถ้าไม่ชกเนี่ยเสียเวลาเขาว่า
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วพ่อก็พาผมเนี่ยไปไปตาสีตาสา หมู่บ้านเลย
ในหมู่บ้านอ่ะ
ไอ้บาสจะชกมวยช่วยเดิมพันหน่อยครับคนละยี่สิบบาทพี่จดตาสีตาสา
<laughs> เออ
เป็นหางว่าวเลย
อ่าสมัยบ้านสมัยนั้น
ใช่เป็นหางว่าวเราก็
เออ
แล้วก็พาไปนอน
อืม
พาไปนอนพอตื่นมาตอนเย็นไปกินข้าวอะไรโอ้ชาวบ้านเนี่ยโอ้ยบาสชกมวยมัน
อืม
มันรู้สึกว่าเป็นฮีโร่พี่
<laughs> ไม่เคยซ้อมด้วย
ไม่เคยซ้อมด้วยโอ้โหฟ้าส่งมาเกิดจริงๆนะครับ
เออเออ
มันก็สั่นนะก้าวแรกที่ขึ้นบนเวทีก้าวแรกตอนพันมือนึกภาพไหม
เออสารนี่ครั้งแรก อืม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 
เอี้ยคู่ที่โอ้โหหัวใจเต้นตึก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 
อืมถ้าหนาหนาวด้วยโอ้โหย
แต่ว่ากติกาคือว่ากติกาคือว่าสามยกเล่นน็อกไม่น็อกไง
อ่าอ่า
ถ้าครบสามยกเสมอกันเออบ้านนอกนะครับ
ก็เสมอ อืม
เราก็เอาละ มันเตะมานี่กูต้องวิ่งหลบปั๊บปั๊บจินตนาการ
<laughs>
มันสั่นอะพี่นึกภาพไหม
เออเข้าใจเข้าใจอยู่นึก
เออขึ้นเนี่ยมึงสามยกกูต้องเอาตัวรอดบ้านกูเว้ยประมาณนี้เราคิด
อืมอ๋อต่อยที่บ้านด้วย
ต่อยบ้านงานวัดเนี่ยเจ้าถิ่น
อ่าในงานวัดที่บ้านเลย
นะครับงานวัดนะครับแล้วแต่พอ พอเริ่มขึ้นเวทีพี่เอ้ยโอ้โหมันฟ้าส่งมาเกิดจริงๆ
อ่า
ตั้งแต่ไหว้ครูแล้วพี่ไม่มีใครสอนอ่ะ
แต่เป็นเอง
เป็นเองไหว้ไปปั๊บ
อ่ะแล้วมึงรู้ได้ไงไหว้ครูต้องไหว้ครูแบบไหน
ก็ดูในทีวีไงเคยดูในทีวีไง
อ่าอ่าอ่า
ดูในทีวีพ่อดูมวยตู้ไง
อืมอืมอืม
ก็เราก็ไปของเราเนี่ยมัน มันเป็นไปตามธรรมชาติอ่ะแล้วเราก็ยิ้มไป มันยิ้มอย่างเดียวอ่ะยิ้มไหว้ไปก็ยิ้มไป
อืมอืมอืม
ไหว้ครูนี่เฉพาะไหว้ครูเสร็จแล้วตบมือกึกก้องยิ่งกว่าสามารถเล่นคอนเสิร์ตนี่
เอาเอาเอาโม้ไว้ก่อนโม้ไว้ก่อน
มันไม่ใช่โม้มันเรื่องจริง
เออ
เออใช่ไหม แล้วพอพอชกปั๊บเนี่ยพี่เชื่อไหมผม ผมดึงแบบปั๊บเตะปั๊บปั๊บคือแบบมันฉายแววเลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่าอัจฉริยะมาตั้งแต่เกิด
เก่งเลย โอ้โหมันพรสวรรค์ฟ้าส่งมาเกิดจริงเออ
<laughs> เออ
มันปั๊บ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 จริงๆนะครับแล้วก็หมดยกแรกชาชาวบ้านผมเนี่ยเอ๊ะบ้านเยี่ยมบ้านเยี่ยมเราก็
อืม อ่าอ่าอ่า
ชูอ่าเราก็ยืนเดินเข้ามุมนี่มาตรงข้ามกันไง
อืม อืม
ตรงข้ามกันไง
ตรงข้ามมุมมุมมันต้องนั่งตรงข้ามกัน
โอ้เยี่ยมไอ้บ้านเออเราหันมองตรงข้ามน่ะ พ่อส่วนใหญ่พ่อมันขึ้นไปตบไอ้ <laughs> ดูเราตัวเล็กเคยก็ไม่เคยอ่ะประมาณนี้
อ่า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 
มันยิ่งได้ใจดิโอ้โหผม
อ่า
ยกสองไปผมยำเลย ยำจับตีเขากระชากเตะ ผมยำตัวเดียวเลย
อ่า
แต่ว่าผมน็อกเขาไม่ได้กรรมการก็เลยชูให้เสมอกัน
ชูเสมอกันอ่า
พอพอเสมอกันเสร็จปุ๊บก็อ้าวนักมวยฝ่ายแดงครับสมรัก
อ่า
สมรัก
ตอนนั้นใช้ชื่อค่ายอะไร
อเพชรเจริญมั้ง
ใช้ต่อยมวยก็ใช้ชื่อสมรักเลย
สมรัก สมรักเลยสมรักอเพชรเจริญพ่อผมเป็นนักมวยเก่าชื่ออะไรนะ อะไรเพชรเจริญก็ไม่รู้
อ่าอ่า
ไม่รู้ แล้วก็เสร็จแล้วก็ อ้าวเชิญมวยฝ่ายแดงครับรับรางวัลค่าตัว
อืม
อ่าเขาเขาเขาใส่ซองจดหมายพี่แล้วก็ใส่ซองจดหมายกลับปั๊บจับลงมาข้างล่างแกะนวมเปิดซองออกมาพี่ดึงออกมามีเงินอยู่สามสิบบาทพี่
ได้เท่าไหร่ ใส่ซองอ่า ได้เท่าไหร่ อืม
แม่แม่ครับแม่
เออ
ผมหาตังค์ได้แล้วแม่อะไรคือครอบครัวเรายากจน
อ่า อ่าสามสิบบาทสมัยนั้นก็เยอะนะเด็กหาเงินได้ตัวเองอ่ะ
โอ้ยผมแม่แม่ผมหาตังค์ได้เลยแม่อะไรเงี้ยคือ
อืมอืม
ร้องไห้แล้วก็รักมวยเลยพี่
อ๋อพอได้ตังค์ก็หลังจากนั้นก็
รักมวยเลย รัก รักมวยเลยรักมวยมากเลยแบบว่ามันเป็นเงินเป็นเงินก้อนแรกที่ ผม
หาได้กับ
ใช่
ได้หยาดเหงื่อของตัวเอง
แล้วก็ คนก็โอ้ยบาสเก่งจังโอ้โหมึงสุดยอดเลยคนชมเราก็บ้ายอแล้วนะยิ้มครับครับอย่างเดียวแล้วพอมวยเลิกมาตีสองตีสาม
อืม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  อ่าอ่า อ่า เออ
นักมวยยอดเยี่ยมคืนนี้ได้แก่สมรักอเพชรเจริญอีกเราได้ถ้วยอีกพี่
ต่อยครั้งแรกก็ได้ยอดเยี่ยมเลย
อ้าวโจ้ไม่ได้โม้มันเรื่องจริง
เอ <laughs> อเออกูเชื่อมึง
มันเรื่องจริงนี่คือแบบ
เออเออ
รักมวยเลย
อืม
รักมวยเลยจากนั้นมาปุ๊บตื่นเช้าเนี่ยไม่ต้องรอถึง ไม่ต้องรอถึงวันใหม่พี่
อืม
ผมนอนไม่หลับนะตีห้าผมลุกใส่รองเท้าวิ่งเลย
อ่า ต่อยเสร็จคืนคืนเมื่อคืนตื่นเช้ามาวิ่งเลย
วิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งพ่อเอ้ยไปเรียกไม่ผมจะผมอยากเป็นนักมวยเลยผมอยาก
อ๋อ อ๋อ
หาหาตังค์ช่วยพ่อแม่เออ
อ่าอ่าอ่า
ผ่านมาอีกอาทิตย์หนึ่งบ้านนอกมีมวยเยอะ
อ่าทางอีสานมวยเยอะอยู่
บ่าอาทิตย์หนึ่งคราวนี้ผมก็ไปเปรียบหมู่บ้านหนึ่ง
อืมอืมอ่า
ใช่ไหม หมู่บ้านหนึ่งเหมือนเดิมเดิมพันโอ้โหเดิมพันผมเยอะมากพี่ชาวบ้านแห่ลงขานไปทั้งหมู่บ้านเลยพี่
เออ
ไปทั้งหมู่บ้านเลย
อืม
รถอีแตนรถหกล้อบีบแต่ปิ๊กปิ๊กเนี่ยจอดศาลากลาง
อ่า อ่า
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยคนขึ้นไปไปลงขันมันมีถึงเป็นแสนเลย
ต่อยมวยใหม่ๆมีเดิมพันถึงเป็นแสนเลยอ่ะ
ใช่ครั้งที่สองเป็นแสนชาวบ้านแห่กันลงเลย
อ่าอ่าก็คนละยี่สิบห้าสิบร้อยหนึ่งแล้วแต่
แล้วผมก็ ใช่ใช่เต็มเลยครับเนี่ยจากครั้งแรกไปขอคนละยี่สิบบาทครั้งนี้แย่งกันลง
อืมอืม อ่า อ่าอ่า
แย่งกันลงมันพอเราชกมวยแล้ว ผมรู้สึกว่าผมกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน
อ่าคนก็รู้จักกูหมด
โอ้ยบาสเก่งมากโอ้ยบาสชกวันไหนอีกบาสเอาคือคือเรารู้สึกว่ามันมันเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน
เออเออ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ แล้วก็พอพอวันต่อมาไปชกเนี่ย ผมชนะอีก
คนคนที่สองนี่ชนะแล้ว
ชนะ ชนะล่าเดิมพันเลยเขาเนี่ย
อืม อ่า
พอชนะเสร็จปั๊บเนี่ยมวยมันเลิกดึก
อืม
คนเขาก็จะ ขากลับบ้านเนี่ยคนเขาก็ก็จะแวะโรงฆ่าสัตว์พี่
อ่าพวกซื้อเนื้อซื้ออะไรพวกนี้อ่า
ซื้อเนื้อวัวเนื้อวัวควายโรงฆ่าสัตว์เราเป็นเด็กอ่ะเราก็นอนรอในรถคนก็ไปปุ๊บไปที่บ้านผม
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็เข้านอนเพื่อตอนเช้าจะไปเรียนหนังสือ
อืม อืม
แต่ระหว่างนอนมันมีแต่เสียงชมอ่ะพี่โอ้มันเก่งอย่างนั้นมันเก่งอย่างเราก็นอนยิ้ม
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
ยิ้มแล้วก็หลับแต่ จังหวะก็ซอยลาบก้อยปัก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 กันเนี่ยนึกว่าไหมเออเสียงโอ้มันเก่งจริงมันเอามาประมาณนี้ตลอด
อืม อ่าอ่าอ่า อืมแล้วต่อยอยู่ทั้งแถวบ้านหลายครั้งไหมก่อนจะ
โอ้โห
เยอะไหมตอน
ผมผมต่อยนี่พี่มาดเอ้ยงานเนี่ย งานไหมขอนแก่นสมัยก่อนงานไหมขอนแก่นนะ
อ่ามันมีกี่คืนว่างานไหมมันสิบคืนมา
มันมันมันสิบคืน
อ่า
แต่มันมีเวทีเนี่ยสองเวทีติดกันเงี้ย
อ๋อมีงานผ้าไหมนี่คือมีสองสองเวทีเลยมวยโอ้แสดงมวยมันเยอะดิ
สองเวทีติดกันเลย มวยมวยเยอะเขาก็เปรียบกันทุกวันผมชกรายการเนี้ย
อืม
ผมชกนะ
อ่า
ผมชกเนี่ยผมชกชนะ
อ่า
ลงจากเวทีปุ๊บกำลังแกะผ้าพันมือ
อ่า
พ่อก็กำลังแบ่งแต่สีตาสาคนละเท่าไหร่แบ่งเดิมพัน
อ่าแบ่งแบ่งเดิมพันกัน
เวทีสองประกาศ
อ่า
อ่าใครมีนักมวยน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลครับมวยมาจากอุดรเดิมพันเยอะ
อ่าอ่า
ถ้าใครสนใจติดต่อด่วนเลยครับพ่อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไอ้บาสพอดีเลย
อ่า เออ
เขารวมผมนี่รวมเดิมพันเฮ้ยอย่าเพิ่งแบ่งเอานี่ไปบาสไป เอาอีกเหรอผมบอกเงี้ย
อ่าไปต่อยอีกเวทีหนึ่ง
ไอ้สบายผมก็เดินเราเป็นเด็กเอาไปก็ไปขึ้นเวทีนั้นอีกเป็นไงเก่งไหม
อ่า อ่าอ่าอ่าเก่งอะมึงเออ
เก่งไหม
กูไม่รู้จะโม้ป่ะแต่มึงมึงทำได้มึงทำได้อยู่
มันเรื่องจริงนะครับมันเรื่องจริงแล้วก็ผมก็ชนะอีก
เออ อ่า
ผมก็ชนะอีกแล้วก็จากนั้นก็ก็กลายเป็นความหวังของหมู่บ้าน
อืม
นะครับเมื่อไหร่จะชกเวลาชกเนี่ยคนก็แห่ไปมวย
อ่าอ่าเวลา ก็พูดง่ายๆมึงตอนนั้นเป็นขวัญใจของหมู่บ้านเป็นมวยเงินเดือน
เป็นอำเภอใช่แล้วก็
ถ้าเวลาต่อยนี่ยังไงต้องมีเดิมพันแน่
เดิมพัน
ชาวบ้านได้กันหมด
แย่งกันได้ทุกคน
ได้มากได้น้อย
ครับได้ได้ทุกคนแย่งแย่งกันแล้วเราเราก็ได้ทิปคนละห้าบาทสิบบาทได้พี่
แย่งกันถือเดิมพัน อืมอืมอืมสมัยก่อนมันจะมี
ใช่เอาบาทไปยี่สิบบาทไปร้อยหนึ่งเนี่ยมันได้
อืมอืม อ่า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 
ผมได้ค่าตัวก็สามสิบบาทห้าสิบบาท
ร้อยหนึ่งอ่ะ
ร้อยหนึ่งเออแต่ว่าเราได้ทิป
อ่า อ่า
เออมันเป็นงั้นแล้วก็จากนั้นมานะครับจากนั้นมาพ่อผมเนี่ยจากขอนแก่นเนี่ยผมเดินสายหมดแล้ว แล้วแวกนี้ไม่มีใครไม่มีใครชกกับผม
อืม ก็ภาคอีสานช่วงนั้นคือเก่งหมดแล้วต่อยพวกเด็กๆนี่
ขอนแก่นก่อน ขอนแก่นเนี่ยไม่มีใครชกกับผมเลยอ่าหมู่บ้านจำผมได้หมดแล้ว
ขอนแก่นอย่างเดียวเนี่ยอ่า อืมอืม
พอจำผมได้ผมชกทุกคืน
อ่า
บางจริงๆชกทุกคืนเลย หมู่บ้านนี้ต่อยเสร็จหมู่บ้านพรุ่งนี้หมู่บ้านมวยบ้านนอกมันเยอะ
อ่าอ่า
เดินสายชกทุกคืน
อืมอืม
บางวันก็สองเวที
อ่า
บางวันก็สองเวทีต่อยหมู่บ้านนี้เสร็จปั๊บลงมาปั๊บขี่รถไปหมู่บ้านนี้อีก
อ่า
โอ้มันอะไรมันเก่งขนาดนั้นพี่มันเก่งจริง
<laughs> เหี้ยมึงโม้อย่างเดียวอ่ะ
ผมไม่ได้โม้มันเรื่องจริง เอาอีกแล้ว
เออมึงเล่าต่อเล่าต่อมึงเล่าต่อแล้วเดินสายแถวอีสานนี่นานไหม ก่อนจะเข้ามา
เดินตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่เด็กเลยอย่างสมมุติว่า มีมวย อย่างมหาสารคามอ่ะ
อ่า
มวยอำเภอ อ่า อ่าอะไรนะบอระบือ
อ่า
อ่าบอระบือเก่ง
อ่า
ลูกกำนันเก่งมาก
มึงก็ต้องสู้มึง
คนคนก็จะมาหาพ่อผมแล้วกลางวันเนี่ย
อ่า
อ้าวพ่อแดงพ่อผมชื่อแดง
อ่าอ่า
พ่อแดงเอาตังค์ไปสองพันนะ
อืม
ไอ้บ้านเตรียมตัวไปชกมวยอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็หาอะไรพ่อไปเก็บข้าวของไปกับเขาอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ้าวเหรอไปชกที่ไหนไม่รู้ไปกับเขา
แล้วพ่อไม่ไปด้วย
พ่อไม่ไป
มึงไปกับคนนั้นมึงก็ไม่รู้จักเขา
ไม่รู้จักก็ขึ้นรถกระบะไป
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเช้ามาส่ง
เออ
<laughs> ผมก็เก็บกางเกงและมวยก็จับอุปกรณ์นะแล้วก็ไปกับเขา
อ่า อ่า อืม
เขาก็ไปไปชก ไปชก แล้วก็ชนะพอชนะตื่นเช้ามาผมก็ได้รางวัลกลับมาเยอะ
อืม
บางทีก็ถ้วยถ้วยวัดอ่ะมันมีถ้วยนะ
อืมถ้วยมีถ้วยอยู่สมัยก่อนเป็นถ้วย
เป็นถ้วย เป็นถ้วยก็มี
ดูเดือดศิลปะสวยงามอะไรจะมียอดเยี่ยม
ใช่ บางคนมีไก่ชนนี่ก็เอาให้ผมไง
อ่าอ่า
เออเป็นรางวัลกลับมาเป็นอย่างนี้ตลอดพ่อจะรับงานอย่างนี้
อืมอืม อ่า
อุดรบ้างบอระบือบ้าง ทุกที่อ่ะผมไปมาหมด
ก็คือช่วงนั้นน้ำหนักประมาณสามสิบโลได้ไหมเดินสายทั้งภาคอีสานเนี่ย
ยี่สิบกิโลเดิน ยี่สิบกิโลเดินสายแล้วพี่
อ่าแล้วหลังจากนั้นมาทางแถบแถบภาคกลางอะไรบ้างไหม
แถบภาคกลางนี้นะครับตอนนั้นภาคอีสานเนี่ยผมไม่ได้ชกมา ผมไม่ได้ชกมาประมาณสักเป็นปีนะไม่มีใครชกกับผมเลย
ทำไม อ๋อไม่มีคู่
ไม่มีคู่เลยไปไหนเขาจำได้หมด
อ๋อ
คือจะเปลี่ยนชื่อไปจะเปลี่ยนเป็นฝอยทองบ้าง
อืม
เปลี่ยนเป็นทับทิมแดงทับอินทรีแดงอินทรี
อืมอืมอืม
คือเปลี่ยนชื่อไปเรื่อย
เปลี่ยนชื่อสมัยก่อนอย่างพี่พี่เวลาไปต่อยไหนก็ต้องเปลี่ยนชื่อ
ใช่ แต่ว่า ใช่ใช่แต่ว่าคนมึงเปลี่ยนชื่อได้แต่หน้ามึงมันเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวหน้าผมหล่อพี่เอกลักษณ์
อ่า <laughs> เออหน้ามึงมีเอกลักษณ์
ก็ชั่วจะเป็นอย่างนี้
<laughs> อ่า
นะครับก็เปลี่ยนไม่ได้
อ่า
พอเสร็จแล้วก็ ก็ ก็เดินเดินสายเข้ากรุงเทพ ก็มี สจเทมนะครับกับคุณ คุณสมหวังคำทุ่น
อ่าหัวหน้าค่ายสอคำสอคิงสตาร์
หัวหน้าค่ายสคิงตา ก็จะพาผมมาเดินสายกรุงเทพการเดินสายกรุงเทพพี่
พี่พี่สมหวัง อ่า
มันไม่เหมือนใครอีกนะ
อ่าเดินสายยังไง
ตอนนั้นผมเรียนอยู่มสองที่ที่ขอนแก่น
อ่า
ผมจะหยุดโรงเรียนขาดโรงเรียนวันศุกร์วันเดียว
อ่า
วันพฤหัสเย็นเนี่ย ผมตีรถเข้ามามาถึงเช้า เวทีมวยรังสิตวันศุกร์
อ่าอ่า
เวทีมวยรังสิตวันศุกร์นะพี่ ต่อยเดิมพัน
อืม
ชนะ
อืม
นะครับ พอต่อยเสร็จปุ๊บเลิกตีสองตีสามตีรถไปที่เวทีมวยการุณนิเวศ
ชลบุรี
ชลบุรีบางแสนอ่าชั่งน้ำหนักเสร็จก็เล่นน้ำทะเลนอน
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
หลังแห้งหมดเลย หลังลอกเด็กบ้านนอกไม่เคยเห็นน้ำทะเล
<laughs> อ่า ถ้า ธรรมดาเป็นนักมวยเนี่ยเขาห้ามเล่นน้ำทะเลนะ
โอ้โห
เล่นแล้วเพลียมากแต่เราไม่ได้คิดอะไร
เด็ก เด็กบ้านนอกเล่นทั้งวันเลยหลังลอกเลย
อ่าอ่า อ่า
นะครับแล้วก็ไปชกการุณนิเวศ
อ่า
ชกเสร็จมวยเลิกตีสองตีสามก็ตีเข้า วันอาทิตย์นะครับก็ตีเข้ามาที่เวทีมวยสำโรง
อืม อืม
ชนะอีก
อ๋อเดินสายตังอารังสิต การุณนิเวศมาสำโรง
การ มาสำโรงก็ชนะอีกแล้วก็ตีรถกลับมาปั๊บ
กลับเข้าขอนแก่น
ขอนแก่นเรียนหนังสือต่อวันจันทร์เป็นไง
อ่า อ่าอ่า
เป็นไงอัจฉริยะไหม
อ่าอัจฉริยะอยู่ยอมอยู่
มันฟ้ามันส่งมาเกิดผมบอกแล้ว
อืม อืม
ฟ้ามันแต่ตอนเด็กๆนะตอนเด็กๆนะตอนผมอยู่ขอนแก่นนะพี่นะ
อ่า
พ่อผมเนี่ยซื้อพวกหนังสือพิมพ์เนี่ยมวยมาแปะหน้าห้องผมมีรูปสามารถ
อ่าอ่าอ่า
สามารถพยักอรุณพยักหน้ายกดีเซนน้อยขุนีเข่าเสาทอโลก
กล้องธรณ สมิงหนุ่มอะไรพวกนี้
กล้องธรณีเขาทรงเขาซ้ายสมิงหนุ่มขาวผ่องมีหมดเลยนะ
อ่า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 
ผมมีหมดผมอยากเจอมากเลย
เจอใคร
เจอสามารถ
<laughs> ตอนนั้นมึงยังเด็กอยู่เออตอนนั้นเอออืม
ใช่ก็ยังเด็ก ผมเป็นคนที่อยากจะชกกับคนเก่งๆ
อ่าอ่าอ่า
นะครับผมนี่ผมก็ว่าผมเก่งกับมวยอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
พี่ก็ว่ามึงเก่งอยู่นะแต่มึงโมเยอะไป
ใช่ไหม มันไม่ได้โม้มันเรื่องจริงคือเด็กความฝันโอ้ใครยิ่งใครเก่งอ่ะก็เป็นไอดอลแต่เราก็อยากจะพิสูจน์ฝีมือ
<laughs> เออ อ่า อืมอืม
ยิ่งเข้ากรุงเทพเนี่ยพี่เข้ากรุงเทพมาปั๊บเนี่ยร้อยปอนด์เนี่ย ครั้งแรกเนี่ยผมผมชกสำโรงเจ้าพระยาอะไรเดินสายหมดนะ
เนี่ยเราเคยเคยไปต่อยทางภาคตะวันออกไหม
ไป
ไปต่อยก็ใครภาคตะวันออก
ตะวันออกเนี่ยพี่เก่งกาจ
เกียรติเกรียงไกร
เกียรติเกรียงไกรห้ากอห้ากอเลยอ่ะ
อ่าพี่เลาะพี่เลาะอืม
ใช่ไหม
อืม
มามาเอาผม
อ่า
ไปชกกินเดิมพัน
ที่
ศักดิ์มงคลสิทธิชูโชค
อ๋อ
จังหวัดตราด
ไอ้ศักดิ์มงคลเออเออเออ
เออไปกันไปกันสี่คน
อ่า
ไปกันสี่คนแล้วก็ ศักดิ์มงคลตัวใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่
ใหญ่กว่าผมอ่ะแต่ไม่บ่ยั่นค่อยบ่ยั่น
อ่า อ่า <laughs> ไปชนะศักดิ์มงคลด้วย
ที่บ้านเลยครับผมกินเดิมพันมาอ่ากินเดิมพันไปกันสามสิบคน
อืม อ่า
แล้วไปอย่างไปใต้พัทลุงเนี่ย
อ่า
ไปกินเดิมพันกาเหว่าชอเชียชาติ
โอ้กาว่าวชอเชื้อชาติอ่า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 
กาเหว่า ตอนนั้นดังมากพัทลุง ก็ไปกันสามสิบคนก็ก็อย่างนี้คนจะจ้างไปเดิมพันไอ้มวยที่อยู่ขอนแก่นที่รุ่นผมนะ
อ่า
เหนือธรณีทองราชา
อ่าเคยต่อยกันไหม
สี่ไฟ ผมเล็กกว่าหมดนะสี่ไฟ
เป็นไง แล้วเป็นไง
ผมกินเรียบ
อ๋อชนะเหนือสี่ครั้งเลย
อ่า สี่ครั้ง
อื
อืมเป็นไงเป็นไง
ม <laughs> เก่งอยู่เก่งเก่ง
รู้ประวัติผมจะหนาวครับ
เออ
สมัยก่อนเนี่ยผมอยู่โรงน้ำแข็งครับหนาวเจี๊ยบ
<laughs> ไม่ต้องอยู่ห้องแอร์ด้วย <laughs> เออ
ก็เข้ากรุงเทพครั้งแรกเนี่ยต่อยใครรู้ไหม
ใคร
สี่สิบสองกิโลเนี่ยน้ำหนักผมไม่ถึงด้วยนะ
ไม่เออ
ผม
ตอนตอนนั้น
ผมชกเวทีราชดำเนินครั้งแรกใฝ่ฝันมาก
เออ
ได้ได้ค่าตัวปกติเนี่ยจะชกชานเมือง ชานเมืองสำโรงเจ้าพระยาอะไรเนี่ย
ค่าตัวเท่าไหร่ตอนนั้นตอนถ้าต่อยตามบ้านนอกอ่ะ
ค่าย ต่อยบ้านนอกก็
เป็นพันไหมตอนนั้นเป็นพันแล้วมั้ง
โอ้ ผมพิมพ์อรัญเล็กศิษย์อรัญต่อยคู่เอกสำโรงแล้วนะพี่
ไม่ตอนนั้นตอนนั้นใช้พิสิทธิ์อรัญแล้ววะ
พอเข้ากรุงเทพปุ๊บเนี่ยเป็นพิมพ์อรัญเล็กศิษย์อรัญเลย
อ่าแล้วไปยังไงไปอยู่สิทธิ์อรัญ
ก็พอดีคุณอรัญมิตรสมานเนี่ยเป็นเพื่อนกับ สมหวังคำทุน
สมอ่าสมหวังคำทุน
เขาเขาเอา เวลามากรุงเทพก็จะมานอนบ้านอรัญเขาก็พาเดินสายแล้วอรัญเขาก็อยากอยากจะทำมวยบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไปขอผมมา
อ่า อืม
เพราะช่วงนั้นที่ภาคอีสานไม่มีใครชกกับผมแล้วไม่ได้ชกมวยแล้วเขาเลยมาก็พาผมเดินสายแล้วเข้าเวทีครั้งแรกนะเข้าเวที
อืม
เข้าเวทีราชดำเนินโอ้ใฝ่ฝันมากพี่
อ่า
ต่อยกับคนนี้เลย
ครั้งแรกเขามาต่อยล่ามเนินก่อน
พันเก้าสอธนิกุลเป็นไง
ต่อยกับมวยสอธนิกุลนะพัน
โอ้ค่าใหญ่เลย
เฮ้ยพันเก้าพันเก้าก็มีชื่ออยู่นะ
พันเก้านี่ก่อนผมเข้ามาเขาเป็นยอดแอดขึ้นหน้าปกในเสมวยเลยพี่
อ่าอ่าอ่า
ผมได้มีโอกาสต่อยเลยแล้วแล้วก็เดิมพันด้วย
อ่า
เดิมพันรู้สึกว่าข้างละ ประมาณสักสามสี่แสนนี่แหละ
อืม
ขึ้นไปผมเป็นรองขอนแก่นมาเป็นหลายคันรถได้ตังกัน
อ่าอ่าอ่า
เตะเท่าไหร่ก็ ผมจำแม่นเลยนะสามยกแพ้ผมขาดแต่ผมเป็นรองสองหนึ่ง
อืมเพราะเขาสอธนิกุลค่ายใหญ่เนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่
หน้าเสือแรงหน้าเสือแข็ง
ผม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 หมูครับแต่ว่าผมชอบกินข้าวใหญ่กุ๊บกุ๊บ ทีนี้
อ่าอ่ายังไงต่อ
ผมกินหมด
ชนะไอ้พันเก้าด้วย
พันเก้าผมก็ชนะพันเก้าแต่แต่ผมแพ้แมตช์แรกผมชนะพันเก้าแมตช์ที่สองผมแพ้นพเดช นพ
นพเดช
สอเรวดีเรานี่แหละ
อ๋ออ๋อเคยต่อยกับไอ้นพด้วย
ใช่ตอนนั้นผมเด็กผมชนะพันเก้าเสร็จปุ๊บแมตช์ที่สองเนี่ยมาลุมพินี
มาแพ้ อ่า
มาแพ้นพเดชนพเดชแต่ว่าตอนนั้นผมต่อยร้อยห้าปอนด์
อืมอืม
น้ำหนักผมไม่ถึงเล็กกว่าเยอะ
อ่าอ่าอ่า
เล็กกว่าเยอะมันก็สามยกผมก็ว่าผมไม่แพ้
อ่าอ่า
แต่ว่าจังหวะจังหวะว่ายกสี่ออกไปเนี่ย ต้นยกมั่งรู้สึกว่านพเดชเตะซ้ายมาแล้วผมดึงไง
อืม
ดึงไม่พ้น นิ้วนิ้วนิ้วเท้าจิ้มตรงเนี้ยป๊าเข้าตาตาผมบวมอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า
แพ้
แพ้ครั้ง
อืมมันก็แพ้
มาเข้ากรุงเทพมาแพ้ครั้งแรกแพ้นพเดชเลย
ครั้งที่สองดิครั้งแรกชนะพันเก้าอ่า
เออครั้งที่สองอ่าอ่าครั้งที่สองแพ้นพเดช
ครั้งที่สองอ่า
แต่ถือว่าแพ้ครั้งแรกที่เข้ามาต่อยในกรุงเทพ
ใช่ใช่แพ้นพเดชนะครับแล้วก็จากนั้นก็ชนะผมชนะพวกแชมป์หมดนะพี่ถ้าแชมป์ร้อยร้อยห้าปอนด์ก็วารุณี
อืมอืม อ่าวารุณีสอพื้นจิตไอ้นี่ก็เก่ง
สพลจิตอ่าผมก็ชนะ นะครับแล้วก็ร้อยร้อยแปดปอนด์ก็ เอ่ออะไรนะ เสมอน้อยต่อบุญเลิศ
เออไอ้นี่ก็เก่งแชมป์ล่ามเนิน
โอ้โหต่อยากมากนะครับ
เออยากตัวนี้ยากอยู่
แล้วก็เด่นเหนือบนเด่นโมลีอ่าผมชนะผมหมดนะพี่นะผมเก่งไหมล่ะชนะแชมป์แชมป์แพ้แพ้ผมหมดนะ
เด่นโมลีเอออ่าอ่าอ่า เก่งเก่งอันนี้เก่งยอม <laughs> แต่ทีเนี้ย ถ้ามึงอยู่สายธงชัยเนี่ยมึงยอดมวยเลยนะ
โอ้โหผมอยากชกมาก
เออสายธงชัยเนี่ย
ช่วงที่ผมต่อยศึกดาวรุ่งซีซีเจ็ดเนี่ย ผม ระยะหลังมันไม่มีคู่ชก
มันมวยมวยไม่ค่อยมี
ไม่มีชกผมก็ชอบโวยวายแล้ว
เออ
หัวหน้าครับหัวหน้าครับ
อ่าอ่า
ผมทำไมไม่มีรายการทักที
อ่า
ก็มึนหาคู่ชกไม่ได้
อ่า
ไปที่ครับวันธงชัยตัวไหนก็ได้
อ่า
ใครไล่มาเลยโอเล่เจริญทองอะไรคือนิสัยเรานิสัย
อืมอืมอืม
แม้กระทั่งสามารถพยัคฆ์รุนผมก็ไม่กลัวมา
อืมมึงโม้ไปแล้วมึงโม้ไปแล้วตอนนั้นกูเลิกแล้ว <laughs> อ่า
ก็ก็เลิกแล้วไงผมถึงท้า
อ่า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 
ก็อยากไป
เอาจริงๆอ่ะไอ้บาสเนี่ยถ้ามันอยู่สายทรงชัยเนี่ยมันยอดมวยเลยนะยังไงมันต้องมีแชมป์อย่างน้อยสามสี่เส้นน่ะ
อยากได้แชมป์
เออแต่ทีนี้ไปอยู่สาย ตอนนั้นของเป็นคุณสมภพเป็นเจ้า
สมภพศรีวงศ์นะครับศรีสวงศ์
ศรีสมวงศ์ศึกทีวีสีเจ็ด
นะครับก็
มวยเก่งๆไม่ค่อยมีแล้วไม่มีแชมป์ไงในศึก
ก็เขาเขาปล่อยปล่อยมวยทรงชัยให้ให้มาต่อยผมสองตัวมั้ง
อ่า
คนแรกรู้จะเป็นบุญหลายสอธนิกุลอ่า
บุญหลายเอออันนี้รู้เคยดูอยู่
บุญหลายสอธนิกุลนะครับ
อืม
แล้วก็ครั้งที่สองก็นำขบวน
เออเออนำขบวน
นำขบวนนี่ร้อยสิบแปดปอนด์นะครับนำขบวนนี่ต่อยกับคฤหาสน์ก่อน
อ่า อ่าอ่า
ผมเนี่ยแต่งตัวรอที่มุมแดง
รอขึ้น
รอผู้ชนะ
รอขึ้นไปจับมือ
ใช่ใช่ใช่ก็นำนำขบวนกับคฤหาสน์ชกกันผมนี่แต่งตัวรอข้างล่างผมก็ดูแล้วแหละ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
นะครับ แล้วก็นำขบวนชนะผมก็ขึ้นไปจับมือร้อยสิบแปดปอนด์ได้พันกันด้วยนะ
อ่า อ่า อ่า
สมัยก่อนได้พันข้างละแปดแสนล้านหก
อ่าอันนั้นอันนั้นรู้อยู่อันนั้นเพราะพี่ก็ทันอยู่
อ่าพวกบอกว่า เฮ้ยไอ้บัสนำขบวนชนะเป็นไงสู้ได้ไหมผมบอกว่าสบาย
อ่า
แต่ แต่อย่าชกหน้าฝนนะ
ทำไมอ่ะ
มันไถนาเก่ง <laughs>
<laughs> อ่ามีมุกของมึงไปหน่อยนึง
โอ้ยมวยไถนาผมไม่ได้ก็จบแล้วคือ
อืม
คือมวยมวยเนี่ยระดับซุปเปอร์สตาร์นะพี่นะ
อืมอืม
มวยเห็นเขาต่อย
อ่า
เราต่อยเราต้องพิสูจน์ได้เลยว่าเก่งหรือไม่เก่ง
เฮ้ยสู้ได้ไม่ได้
ใช่
จะต้องรู้ว่าสู้ได้ไม่ได้อืม
ถูกไหมพี่ เออผมอย่างเนี้ยผมผมเห็นพี่ต่อย กับพี่ต้อยอ่ะ
อ่า
ดีเซนน้อยอ่ะ
อ่า
สูงยาวพี่ไปเต้นทำไมพี่เต้นอย่างเดียวเต้นมันก็เหนื่อยนะ พี่เขาแทงมาปุ๊บรู้สึกเอียงหลบปุ๊บล็อกแอร์ปุ๊บหมุนติ๊กติ๊กติ๊กพี่ก็ชนะแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่าเอาอย่าเพิ่งไปคุยเรื่องไอ้ต้อย
เออ
<laughs> เอาเรื่องมึงก่อนอืม อืม
เออ
แล้วก็
คืออยากชกมากสมัยก่อนเนี่ย มวยดังๆที่เคยประกบคือ คือประกบเนี่ย <coughs> โอเล่เกียรติวันเวอ่าเขาส่งโอเล่มาอีกนะ
อ่าอันนี้เก่งอ่า
ในรายการใหญ่เลยรายการจปรอะไรนี่แหละ
อืม
ถ่ายรูปที่ ทหารเลยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของทหารไอ้กง
ตรงสโมสรทหารบกอ่ะ
อ่ารู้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 เพราะเมื่อก่อนเขาต้องไปแถลงข่าวกันที่นั่นอืมแล้วก็ถ่ายรูปกันที่นั่น
ถ่ายรูป ใช่แถลงข่าว เราก็ดีเราก็ดีใจจะได้เข้าศึกวันธงชัยอะไรเงี้ย
เออเออกะว่าก็ได้เข้าทรงชัยเลย
เช้า โอเล่ไม่มาผมไปชั่งคนน้ำหนักคนเดียว
อ่าเช้าวันชกด้วย
โอเล่เกียรติวันเวเช้าวันชก
แต่ถ่ายรูปอะไรหมดแล้วเช้าวันชกโอเลไม่มา
ถ่ายรูปครับไม่มานะครับ
อืม
กลางวันน้อยอสีบัวลอย
อ่ามวยของเสียเนา
อ่าตอนนั้นเขาดังเพชรยินดีนะครับ
อ่า
ก็ถ่ายรูป เช้าผมก็ไปชั่งน้ำหนักคนเดียว
ไม่มาเหมือนกัน
ได้ค่าลดน้ำหนักนี่ห้าพัน
อ๋อ
แล้วก็พี่พี่วีรพลนะ
เออวีรพล
วีรพลเนี่ยสองครั้งเลย
วีรพลก็หนี
สองไฟเลยครั้งแรกก็หายครั้งที่สองก็หาย
ไม่ต่อยอ่า อ่า อ่า
ก็เลยตกงานพี่
มึงเป็นมวยต่อยยากอ่ะคนไม่อยากต่อยด้วย
เออก็
ชื่อมึงเลยแบบมันเหมือนชื่ออับอ่ะ
คือสมัยก่อนค่าตัวมันได้ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่
อ่า
สมัยก่อนอ่ะ
อ่าอ่าลูกสมัยก่อนนะแพ้แพ้ลงยี่สิบอืม
ถ้าสมมุติว่า แพ้ชนะแพ้ลงยี่สิบใช่ไหมสมัยก่อน
อ่าอ่าอ่า
ผมก็ไล่มาจากตั้งแต่ค่าตัวห้าหมื่น
อืมอืม
เฮ้ยค่าตัวหมื่นหนึ่งไล่ไล่มาพออยู่ที่แสนเนี่ยมันไม่ได้ชกอ่ะพี่
อืม
มันไม่ได้ชกอยากชกไม่มีตังค์เลยพี่
แล้วช่วงนั้นค่าตัวประมาณเท่าไหร่ค่าตัวก็ประมาณ
ไฟไฟสุดท้ายเนี่ยแสนแปดหมื่น
ต่อยกับใครแสนแปดหมื่น
สุวิทย์เล็ก
อ๋อไฟนั้นพี่ไปดูอยู่
ใช่ไหม
ตอนนั้นต่อยสากลแล้ว
ต่อสากลแล้ว
อ่าเออแล้วไปไงมาไงถึงไปต่อยสากล
มันไม่มีคู่ชกไง
อ่า
ไม่มีคู่ชก พอไม่มีคู่ชกเสร็จปั๊บกีฬาแห่งชาติที่อยุธยา
อ่า
ก็เลยไปเที่ยวพี่
อืม
ไปเที่ยวโทรบอกอาจารย์อาจารย์ผมไม่รายการมวยไทยก็มีเดี๋ยวผมไปเที่ยวไปชกให้เขตสี่
อืม
อาจารย์เฮ้ยยินดีตอนนั้นเราดังมวยไทย
ไม่แล้วตอนนั้นมึงต่อยสากลให้กับลุงไอ้พดุงศิษย์ยัง
บดุงศิษย์นี่ผมได้แชมป์นักเรียนอยู่แล้ว
อ๋อต่อย
แชมป์นักเรียนอยู่แล้วอ่า
ก่อนหน้านั้นเคยต่อยสากล
ใช่ที่พดุงศิษย์เนี่ยผมเข้าพดุงศิษย์พิทยาผมก็เป็นแชมป์นักเรียนอยู่แล้ว
โรงเรียนอยู่แล้ว อืมอืมอืม
เออแล้วก็ผมก็ไปชกกีฬาแห่งชาติที่ที่อยุธยา
อ่า
คือไม่ได้ไม่มีซ้อมเลยพี่
อืม
กลางคืนก็รู้อยู่นิสัยผมอยู่ในผับ
เออรู้รู้ <laughs> เออ
<laughs> อยู่ในผับ
อืม
แล้วก็ ถ้ามาอยู่ในผับก็เพื่อนเยอะ
อ่า
เข้ามาตั้งวงที่ห้องผมเต็มเลยพี่จนเช้า
อ่า อ่า
เช้าก็เลิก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 ก็ไปชั่งน้ำหนัก
ต่อยให้กับเคซีขอนแก่นอ๋อ
เขตสี่ขอนแก่น พวกทีมชาตินี่นะพวกทีมชาติเขาก็มีการจังหวัดใหญ่ๆก็ซื้อตัวไปหมดไง
อ่าอ่า
อ่าเขตสิบเขตสิบก็กรุงเทพมหานครทหารเรือเหมาหมดเลยทีมชาติ
อ่า
เอ บี ซี ก็จังหวัดใหญ่ๆไปเราโนเนมเลย
อืมอืม
ไปชกแต่แพ้ผมหมดเก่งไหมเก่งไหมเก่งไหม
อ่า แก ยอมรับมึงอยู่พี่พี่ยอมรับมึง
โอ้โห ต่อยไม่ถูกผมเลยพี่ทีมชาติอ่ะแปะเทาะแปะเทาะเลย
เออ เออเดี๋ยวมึงมึงโม้ไปแต่มึงโม้แล้วเรื่องจริงอยู่
มันเรื่องจริงอ่ะเพราะผมได้เหรียญทองอ่ะ
อืม อ่า
ผมได้เหรียญทองพอผมได้เหรียญทองเสร็จ
แล้ว ต่อยยังไงถึงไปติดทีมชาติ
นี่ไงได้แชมป์เนี่ย
ได้แชมป์ที่
ไอ้
อยุธยาน่ะ
พอได้แชมป์ตรงนี้ปั๊บโอ้ราศีมันก็ออกพี่
อ่า
ทัพบกทัพเรือตำรวจทหารก็ติดต่อเข้ามา
อ่า
ให้ไปสังกัดนะครับผมก็เลยเลือกเอาทหารเรือ
อ่า อืมอืมอืม
อืมเพราะเพราะว่าเหตุผมที่เลือกทหารเรือนะครับเพราะว่าตอนนั้นนักมวยของทหารเรือไม่มีใครเก่งเลย
ไม่มีตอนนั้นไม่มี
เออส่วนมากซุปเปอร์สตาร์วิชัยขัดโพแล้วก็ทอ
อืม
ทรงศักดิ์แก่นเท้า อะไรนะไอ้เงินศศิภายิ้มอ่ะ
อืมอืมอืม
นะครับก็ทัพบกทัพบกอาคมเฉียงได้ทัพบก
อืม อืม
กองทัพเรือตอนนั้นไม่มีซุปเปอร์สตาร์เลย
อ่า
ผมก็กะว่า ถ้าผมเข้าไปอยู่กองทัพเรือปุ๊บผมคือซุปเปอร์สตาร์
อ่าอ่า
ใช่ไหมหัวดีไหมหัวดีไหม
อ่า อ่าหัวดีอยู่
เออต่อรองได้ต่อรองกับกรมได้แล้วแล้วสิ่งสำคัญนะพี่ที่เรียกไปเพราะว่าผมบอกผมคุยกับท่านพลเรือเอกอธิคมหุนตระกูลตอนนั้นอ่ะ
มึงมึงก็ร่อนมาก อ่า อ่าตอนนั้นเข้ามาวงการมวยอยู่พักใหญ่ๆอยู่
ใช่ตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาราชเนินแต่ว่าตอนนั้นท่านเป็นเจ้ากรมกรม
อืม ที่ทหารเรือ
กรมกรมทหารเรือ
อืม
นะครับ ไอ้บาส เอาไงเอายังไงก็ได้ขอให้มึงมาอยู่ทหารเรือ
อ่า
ข้อที่หนึ่งครับ ผมซ้อมอยู่บ้าน
อ่าอ่า
ข้อที่หนึ่งผมซ้อมบ้านนะครับ
อืม
ข้อที่สอง ผมทำงานไม่เป็นนะครับ
เอ
ข้อที่สามสำคัญมากครับท่าน ผมขอฝากเพื่อนผมที่อยู่ขอนแก่นที่เป็นนักมวยเข้าไปด้วยห้าคน
อ่ามีใครบ้างตอนนั้นห้าคน
มีลักเล่ มี ชาติสมิงชาติสมิงสิทธิ์อรันสมัยก่อน
อ่าชาติสมิง
ชาติสมิงสิทธิ์อรันนะครับจะแต๊กชัยชุมพลที่เรียนพดุงศิษย์ด้วยกันอ่ะ
อ่า
ชัยชุมพลชมันมากมาก แล้วลักเล่อะไรอ่ะสอกิงตาที่ได้แชมป์
อืม
รองแชมป์หงส์ผงาดฟ้า
อืมอืมอันนี้พี่
อ่า
จำไม่ค่อยได้พวกนี้
ก็ก็ ส่วนหนึ่งกับนวลจ็อกกีมอีกอ่าก็เรียนกับผมเป็นพดุงศิษย์หมดเลย
อ๋อกนวล อ่าอ่า
เป็นพดุงศิษย์หมดเลยประมาณ
อ่าที่ดึงไปห้าคนเนี่ยนะ
ใช่
พดุงศิษย์หมด
พดุงศิษย์หมดเลย
อืม
อ่าก็เพื่อนทั้งค่ายเข้าไปบรรจุพร้อมกันหกคนกับผมเป็นไง
บรรจุขั้นแรกเป็นทหารเลยอ่ะ
เป็นจ่าเลยเป็นจ่าเลยเป็นจ่าเลยแล้วก็
อืม อ่าอ่า
ผมซ้อมเองนะเวลามีมีชกมวยแล้วผมซ้อมรับผิดชอบเอง
อืมอืม อ่า
อ่าแล้วพอเข้าไปปั๊บ นักมวยคนอื่นก็มีปัญหากัน
อ่าอ่า
เพราะว่าเอ้ยทีสมรักทำไมซ้อมได้
อ่า
เสี่ยงชิงแชมป์ประเทศไทยอ่ะพี่
ก็ อืม
ทีสมรักทำไมซ้อมบ้านได้คนอื่นมันก็เอาตัวอย่าง
อืม
ผู้การก็โทรมาคุยกับผมผมก็ไม่ยอม
อืม
โอ้ยผมซ้อมเองผมซ้อมผมนิสัยผม
อืม อ่ารู้รู้นิสัยมึง
รันอยู่แล้ว
อ่า
ผมซ้อมเอง เอ้ยถ้าถ้าผมไม่ได้แชมป์ สมมติว่าสี่เหล่าทัพอย่างเงี้ย
อ่าสี่เหล่าทัพ
ผมผมซ้อมเอง
อืม
ถ้าผมไม่ได้แชมป์นะจับผมติดคุกเลย
อืม
อ่า
อ่า
โอเคงั้นมึงซ้อมเองรับผิดชอบเองอ่า
อ่าอ่า